ไม่จำเป็นต้องถึงกับ Air Inverter ก็ประหยัดไฟได้ในราคาเบาๆกับ แอร์ Daikin Smash ทู FTM Series สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาไขข้อข้องใจกับ แอร์ Daikin Smash ทู ที่มาในซีรีส์ ftm นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น product ของเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ผ่านมาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็เลยจะไปเจาะลึกกันดูนะครับว่าทำไมเขายังคงขายดีอย่างต่อเนื่อง แสดงว่าเขาต้องมีอะไรดีต้องมีอะไรเด็ดแน่ๆครับ แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆนำเสนอให้ทุกคนต่อไปนะครับ แล้วใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วชอบแอร์รุ่นนี้ หรือแม้กระทั่งแอร์รุ่นไหนๆนะครับคุณสามารถเข้าไปเช็คราคาได้แล้วนะครับที่แอป Airservice แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณนะครับ แอปนี้สามารถหาช่างแอร์ก็ได้นะครับ ยังไงก็ลองใช้ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป
Airservice แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับ แอร์ Daikin Smash ทู นะครับ รุ่นนี้เป็นแบบไม่ Inverter นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตัวหน้าตานะครับ นี่เป็น product ของเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าผ่านมาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังคงดูเรียบหรูสวยงามอลังการตามแบบฉบับของไดกินนะครับ เพราะเขาเน้นเรียบหรูอยู่แล้วนะครับ จะทรงประมาณอย่างนี้นะ มี curve curve ตรงหน้ากากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้างอ่ะอย่างแรกเลยนะครับก็คือ New Easy Cleaning นะครับ ถาดรองน้ำทิ้งสามารถถอดล้างได้ ถาดรองน้ำทิ้งถอดล้างทำความสะอาดได้ ช่วยให้ง่ายต่อการดูแลรักษา สามารถทำความสะอาดได้ทั่วถึง ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น ไม่เป็นที่สะสมของแบคทีเรียอันก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆนะครับ รุ่นนี้สามารถถอดถาดน้ำทิ้งเพื่อทำให้เวลาเราเรียกช่างมาล้างแอร์เนี่ย มันสามารถทำความสะอาดได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวดูตามตัวอย่างนี้เลยครับ สามารถแกะแยกชิ้นส่วนด้านล่างได้นะครับ ดูรูปแรกนะครับ พอถอดหน้ากากมาปุ๊บ ถัดมารูปที่สองคือรูปข้างล่างนะครับ ก็จะถอดถาดน้ำทิ้งออกมา และพอรูปที่สามนะครับ นี่คือภาพคราบตอนที่เรายังไม่ได้ล้างนะ พอเราถอดถาดน้ำทิ้งได้แล้วเนี่ย มันจะเจอคราบสกปรกแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วเราก็จะสามารถทำความสะอาดได้ ก็คือเวลาช่างล้างแอร์เนี่ย พอถอดถาดน้ำออกมาเนี่ย เขาก็สามารถทำความสะอาดตรงจุดนี้ได้ ทำให้พวกกลิ่นอับกลิ่นเชื้อเอ่อกลิ่นอับคือกลิ่นอับพวกนี้มันมาจากกลิ่นพวกกลิ่นเชื้อรากลิ่นแบคทีเรียนะครับ พอทำความสะอาดหมดเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นพวกนี้หลงเหลืออยู่นะครับ มันก็จะมาสะอาดแบบภาพสุดท้ายก็คือภาพข้างบนนี้ แล้วก็ยังมีระบบ durability นะครับ ทนทานใช้งานยาวนานนะครับ แผงคอยล์ร้อนทำจากท่อทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความทนทานสูง ครีบระบายความร้อนของชุดคอยล์ร้อนได้รับการเคลือบชั้นอะคริลิกเรซินด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มความทนทานได้มากยิ่งขึ้น และป้องกันการกัดกร่อนของกรดเกลือและมลพิษในอากาศ ซึ่งพวกกรดเกลือหรือว่าอะไรพวกนี้ที่ความหมายที่ผมเจอจริงๆก็คือพวกที่ บ้านไหนหรือคอนโดหรือที่ไหนก็ตามนะครับที่อยู่ใกล้น้ำคลองหรือน้ำทะเลหรือพวกที่เป็นแหล่งสะสมหรือพวกน้ำขังนะครับมันจะมีพวกกรดเกลือพวกนี้อยู่ซึ่งถ้าพวกนี้นะครับเราไปใช้แอร์พวกที่เป็นแบบคอยมีเนียมหรือว่าคอยที่ไม่ใช่ทองแดงไม่ได้เคลือบอะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะรั่วซึมจะมีมากกว่านะครับคือพอเป็นรุ่นทองแดงเนี่ยความทนทานก็จะมากยิ่งขึ้นก็แทบเรียกได้ว่าไม่สะทกสะท้านต่อไอสิ่งพวกนี้เลยนะครับก็นี่คือจุดเด่นของ Uh, New Smash ทู ของ Daikin นะครับที่ทำไมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องและเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าครับว่าแต่ละไซส์แต่ละขนาดมีค่า เอส อี อาร์ เท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ขนาดเราจะได้เอาไปวัดขนาดกับตัวห้องเราว่าสามารถติดตั้งได้ไหมทั้งตัวนอกและตัวในนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะพูดเจาะลึกทุกขนาดเลยตั้งแต่ เก้าพัน บี ที ยู จนถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู หรือมากกว่าถ้ามันมีมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ก่อนนะครับขนาดนี้เนี่ย บี ที ยู เต็มมันจะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บี ที ยู นะครับอ่าตัวนี้ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบสามจุดสามแปด บี ที ยู ต่อวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับและไซส์ขนาดของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสาม คูณ เจ็ดสิบเจ็ด คูณ ยี่สิบสองจุดสาม เซนติเมตรนะครับที่คุณเห็นในภาพเนี่ยมันเป็น เอ่อมิลลิเมตรนะแต่ผมตีให้มันเป็นเซนติเมตรเพื่อให้มันง่ายต่อการวัดต่อการคำนวณนะครับส่วนตัวคอยล์ร้อนเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด ห้าสิบห้า คูณ หกสิบห้าจุดแปด คูณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับยังไงก็ลองวัดดูนะครับว่าคุณสามารถติดรุ่นนี้ไซส์รุ่นนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปติดห้องคุณได้หรือไม่ได้นะครับอ่าต่อมาก็มาขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู นะครับรุ่นนี้ขนาด บี ที ยู เต็มๆก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู เลยนะครับส่วนค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบสามจุดสองสอง บี ที ยู ต่อวัตต์ต่อชั่วโมงหรือต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับอ่ารุ่นนี้ตัวคอยเย็นหรือตัวภายในเนี่ยไซส์มันจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสาม คูณ เจ็ดสิบเจ็ด คูณ ยี่สิบสองจุดสาม เหมือนกับตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับอ่าส่วนตัวคอยล์ร้อนขนาดจะใหญ่กว่าขึ้นมานะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า คูณ เจ็ดสิบหกจุดห้า คูณ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รุ่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู กันเลยรุ่นนี้ขนาด บี ที ยู เต็มๆของมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บี ที ยู นะครับค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดสามหนึ่ง คือรุ่นนี้เนี่ยจะประหยัดถ้าเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะจะประหยัดไฟขึ้นมาอีกนะปกติเนี่ยยิ่ง บี ที ยู เยอะมันจะยิ่งประหยัดน้อยลงเนาะแต่ว่ารุ่นนี้ทำไมถึงประหยัดมากขึ้นก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำขึ้นมาก็ได้นะครับอ่ารุ่นนี้นะครับตัวคอยเย็นหรือตัวภายในเนี่ยไซส์จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า คูณ เก้าสิบเก้า คูณ ยี่สิบหกจุดสาม เหมือนกับทุกขนาดหลังจากนี้เลยก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นแปดพัน จะขนาดนี้ทั้งหมดนะครับอ่าส่วนตัวคอยล์ร้อนนะครับไซส์จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า คูณ เจ็ดสิบหกจุดห้า คูณ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรเหมือนกับรุ่นตัว หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู นะครับอ่าต่อมาก็มาที่อ่าต่อมาก็มาที่ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ขนาดจริงๆมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับ เก้าสิบ บี ที ยู นะครับค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบสามจุด ศูนย์สี่ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์อ่าส่วนตัวภายในก็จะไซส์เดียวกับตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ ส่วนตัวคอยล์ร้อนขนาดจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า คูณ แปดสิบสี่จุดห้า คูณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับอ่ารุ่นต่อมาคือ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ขนาด บี ที ยู เต็มๆจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ บี ที ยู นะครับอ่าค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์สี่ เท่ากับตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เลย และตัวขนาดคอยล์เย็นภายในเนี่ยก็จะเท่ากับตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เท่ากันนะครับ ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า คูณ เก้าสิบเก้า คูณ ยี่สิบหกจุดสาม ส่วนตัวคอยล์ร้อนเนี่ยขนาดจะใหญ่ขึ้นมาครับ จะอยู่ที่ไซส์เจ็ดสิบ จะอยู่ที่ไซส์ เจ็ดสิบเจ็ด คูณ เก้าสิบ คูณ สามสิบสอง เซนติเมตร นะครับ ส่วนขนาดสุดท้าย สองหมื่นแปดพัน บี ที ยู ตัวขนาดจริงๆของมันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บี ที ยู นะครับ ตัวค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบสองจุดสามสาม บี ที ยู ต่อวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ตัวไซส์ภายในนะครับ ขนาดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า คูณ เก้าสิบเก้า คูณ ยี่สิบหกจุดสาม เซนติเมตร เหมือนกับรุ่นผ่านๆมาตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ตัวคอยล์ร้อนจะขนาดเดียวกับตัว สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คูณ เก้าสิบ คูณ สามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ รายละเอียดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ Cool Line นะครับ หรือระบบศูนย์บริการเอ่อ call center ของ Daikin นะครับ คุณสามารถโทรได้เลยที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม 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 นะครับ โทรไปแจ้งซ่อมก็ได้ โทรไปสอบถามเรื่องแอร์ก็ได้ สอบถามอะไรก็ได้ยกเว้นกินข้าวนะ อย่าไปถามเขานะครับ
ยังไงกันบ้างครับดูคลิปจบแล้วนะครับ
มันนอกเรื่องไป
น่าจะได้ข้อมูลดีๆ หลาย ๆ อย่างสำหรับคนที่กำลังมองแอร์ที่ไม่ต้องแพงมากแล้วคุณภาพระดับ ผมว่า ห้า ดาวได้เลยนะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ต่อให้รุ่นนี้จะผลิตมานาน สักหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่าก็ยังเป็นที่น่าสนใจและก็ยังคงสามารถซื้อใช้ได้อยู่นะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาแอร์นะครับ จะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับว่าควรจะใช้ยี่ห้อไหน ควรจะใช้รุ่นไหนอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆนำเสนอให้ทุกคนต่อไปนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาแอร์แล้วยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ คุณสามารถเข้าไปเช็คราคาได้นะครับในแอปพลิเคชัน Airservice App รวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณนะครับ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ และนอกจากจะเช็คราคาแอร์นะครับ คุณยังสามารถหาช่างแอร์ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อมีร้านแอร์ใกล้บ้านคุณนะครับอ่าก็คงจะต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน